ที่เป็น เรื่องใหญ่นะ
ก็สรุปความว่า
แล้วก็มีความ ที่หลังคาแต่ว่า
ในสังคมโลกในปัจจุบันเนี่ย
ความคิดที่เกิดขึ้นจากตรงนี้ความคิดก็เป็นอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญ
สิ่งที่ สังคมต้องการก็คือความ
ที่จะ พบความเห็นที่แตกต่างแตกต่างแต่
เกิดความ
ดูต่อไปอบรมวิธีการต่างๆเราต้องมีการประชาชนน้อยไม่มีอะไร
สันติสุขในสังคม เกิดความสันติสุขในสังคม
แต่ความคิดมันทำให้อยู่จริงๆ
ทีนี้สันติสุขในสังคมนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัย
ที่สร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้น ในสังคม ในวิกฤตตรงนี้ความเข้าใจศาสนา
คนในสังคมทุกศาสนา ไม่ใช่เฉพาะศาสนาใดศาสนาหนึ่ง
เป็นหนึ่งสำคัญที่
ทุกศาสนาต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน
การสร้างความที่ เรื่องที่ไม่
คือหมายถึงว่า
สังคม ใน
ให้มีความปรองดองซึ่งกันและกันและ
สิ่งที่ผมบอกเป็นหนึ่งก็คือ
ให้มีความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือ
ศาสนาอะไรที่ ก็มีที่ใจที่แล้วก็ผม
คือถ้าพูด เป็นภาษาที่ใช้กันว่าคือ
ดูว่าความเห็นที่ไม่ใช่
ทุกศาสนาให้มีความสามัคคี
มาทำได้ แต่เราก็รู้ว่าเพราะท่านทำไว้แล้วว่าเราเป็นสิ่งที่
หรือคนในสังคมนี้ให้มีความสามัคคี
เราเลยอยากให้ทำได้ ต้องบอก
แล้วก็
เราคนจะ
สิ่งที่สำคัญคือให้มีคุณธรรมประจำใจ
ตอนนี้มันไม่ได้บอกว่า
ไม่ว่าศาสนาไหนนะ
มันไม่ได้บอกว่า
คุณธรรมประจำใจที่ทุกศาสนาต้องมีก็คือ
ความขัดแย้งทางศาสนาแต่
ความเมตตา
มันบอกว่าถ้าอะไรทำได้ในศาสนาทำ
นะ ความเมตตาธรรมต่อเพื่อนมนุษย์อันนี้สำคัญที่สุด
ความคิดในศาสนานี้
นะฉะนั้นก็ขอพูดเพียงเท่านี้
ก็ให้เป็นเรื่องใหม่ที่ว่าถ้าเราทำให้มันจุดให้เรา